สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่ไอเดียอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในข้อสอบ NT ค่ะ ความสามารถด้านภาษาไทยใน EP ที่ 4 กันแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาต่อกันอีก 5 ข้อจาก 15 ข้อที่ผ่านมา ใครที่ยังไม่ได้ดู EP ไหนอย่าลืมไปดูให้ครบด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้เราจะมาเริ่มกันที่ข้อ 16 ค่ะ พิจารณาภาพนะคะ แล้วก็ตอบคำถามข้อ 16 กัน ทุกคนดูภาพที่เขาให้มานะคะ จากนั้นเราก็จะลงไปดูโจทย์กันก่อนเลยนะคะ โจทย์ถามว่าจากภาพนะคะคำพูดในข้อใดเป็นคำตอบที่สอดคล้องกับคำถาม อันนี้ง่ายไหมง่ายมาก สมมุติว่าเราเป็นเด็กคนนี้ถูกไหม แล้วพี่คนนี้เขามาถามเราค่ะว่า อ้าวเจนเกิดอะไรขึ้นไปโดนอะไรมาครับ นี่ดูท่าทางซิดูท่าทางน้องคนนี้เขาหน้าตาเป็นไงคะ มีความสุขหรือว่าเสียใจหรือว่าดีใจ เสียใจดูมีน้ำตาด้วยใช่ไหมเหมือนเขาร้องไห้อยู่ คนนี้ก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นไปโดนอะไรมานะคะ เราก็มีหน้าที่ไปหาว่าน้องเจนเนี่ย ตอนนี้เราเป็นน้องเจนนะ เราชื่อเจน ต้องตอบว่าอะไรนะคะ ต้องตอบว่าอะไรอ่ะมีอะไรบ้าง ดูอันที่ 1ค่ะ หนูทำแผลมาค่ะพี่อันที่ 2 หนูเล่นกับแมวอยู่ค่ะ อันที่ 3 หนูวิ่งหกล้มมาค่ะพี่ แล้วก็อันที่ 4 หนูเจ็บนิดหน่อยค่ะ ใช่ไหมคะ ยังไงยังไงไหนดูซิ เกิดอะไรขึ้นไปโดนอะไรมา ทุกคนคิดว่าควรตอบอะไรระหว่างทำแผลมา เล่นกับแมวอยู่เอ้ยมีแมวไหม จากภาพเรามีแมวไหม มีแมว แต่ว่าเขาเล่นกับแมวอยู่ไหม เขาไม่ได้เล่นนะ เขานั่งอยู่เฉยๆใช่ไหมคะ จะบอกว่าหนูเล่นกับแมวอยู่ได้ไหม ไม่ได้นะคะ เจ็บนิดหน่อยค่ะ อันนี้รู้อยู่ว่าเจ็บ แต่ว่าเขาถามหาว่าเราไปโดนอะไรมา ทำไมถึงเจ็บ ดังนั้นอันที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องแบบที่สุดเลยนะ เราก็ต้องตอบข้อที่ 3 นะคะ หนูวิ่งหกล้มมาค่ะพี่ แบบนี้ถึงจะถูกต้องนั่นเองนะคะ ข้อที่ 16 ผ่านไป ต่อไปข้อที่ 17 ค่ะ เป็นไงคะ ง่ายไหมทุกคน ง่ายนะ ข้อที่ 17 นะคะ เขาบอกว่าให้เราอ่านประโยคค่ะ แล้วก็ตอบคำถามข้อ 17 กัน ทีนี้เขาก็ให้กรอบมาเหมือนเดิม กรอบมาแบบนี้นะคะ เราลงไปดูกันที่คำถามกันก่อน คำถามข้อที่ 17 ถามว่าอย่างไร คำถามข้อที่ 17 ถามว่าจากข้อความนะคะ จากข้อความคำในหมายเลขใดเป็นคำชนิดเดียวกับคำที่ขีดเส้นใต้นะคะคำชนิดเดียวกับคำที่ขีดเส้นใต้นะ ก็จะมี 1 2 3 4 4 คำ แล้วทีนี้คำที่ขีดเส้นใต้อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ทุกคนลองอ่านทั้งหมดก่อน ข้อความทั้งหมดบอกว่าไงคะ วันนี้ผมตื่นนอนแต่เช้า พ่อจะพาผมไปซื้อรองเท้ากีฬาคู่ใหม่ ถึงผมจะเตะฟุตบอลไม่เก่ง แต่ความฝันของผมคืออยากเป็นนักฟุตบอลทีมชาติ อันนี้คือข้อความที่เขาให้มา แล้วจะเห็นว่าข้อความที่เขาขีดเส้นใต้คือคำว่าอะไรคะ เตะใช่ไหมตอเอะเตะเนี่ยแหละนะคะแล้วคำว่าเตะเป็นคำชนิดไหนชนิดของคำนะคะมันก็จะมีอะไรบ้างก็จะมีเป็นคำนามใช่ไหมคะมีเป็นคำนามที่เราพอจะรู้จักเนาะนามก็คือการใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของใช่ไหมคะแล้วก็มีอะไรอีกมีสรรพนามนะคะสรรพนามก็คือการใช้แทนคำนามก็พวกแบบว่าที่เราใช้แทนตัวคำว่าฉันคำว่าเขาคำว่าท่านคำว่าเธออะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือคำสรรพนามแล้วก็อาจจะมีเป็นคำกริยาใช่ไหมคะกริยาก็คือการแสดงอาการการกระทำกินเดินวิ่งนั่งนอนเตะอย่างเงี้ยนะคะเห็นไหมดังนั้นเราก็จะเห็นว่าคำว่าเตะเนี่ยเป็นคำอะไรคะ เป็นคำไหนเอ่ยให้เลือกระหว่างนามสรรพนามแล้วก็กริยา มันคือคำกริยานะคะเด็กๆคำกริยานะก็คือเป็นการแสดงเป็นคำแสดงอาการนั่นเองว่าเตะฟุตบอลอย่างนี้ใช่ไหมคะเตะตะกร้ออะไรอย่างเงี้ยเนาะทีนี้คำทั้ง4หมายเลขมีคำว่าอะไรบ้างล่ะมีคำว่าผม ผมในที่นี้หมายถึงผมแบบนี้ไหมหรือว่าผมที่ใช้แทนตัวเองถ้าเป็นผมที่เป็นเส้นๆเนี่ยเป็นคำนามแต่ถ้าเป็นผมที่ใช้แทนตัวเองเป็นคำอะไรคะ เป็นคำสรรพนามถูกไหมเป็นคำสรรพนามอ่ะต่อไปคำว่าพ่อค่ะพ่อเป็นคำที่ใช้เรียกถูกไหมเพราะฉะนั้นคำว่าพ่อเป็นคำอะไรคะเป็นคำนามนะคะพ่อเป็นคำนามคำว่าซื้อซื้อคืออะไรคะเป็นคำเรียกชื่อไหมไม่ใช้แทนชื่อไหมไม่เป็นคำที่แสดงอาการใช่ไหมคะซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อขนมซื้อนมซื้อผักซื้อผลไม้มันคือคำแสดงอาการค่ะเพราะฉะนั้นคำว่าซื้อเป็นคำโอ้ไม่ใช่เอาอ่างเป็นคำกริยานะคะและสุดท้ายคำว่านักฟุตบอลนักฟุตบอลเป็นการเรียกชื่อลักษณะของอาชีพอาชีพหนึ่งใช่ไหมคะหรือว่านักกีฬาประเภทหนึ่งเพราะฉะนั้นอันนี้นักฟุตบอลเนี่ยเป็นคำนามเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นแล้ว1 2 3และ4ทุกคนเห็นอย่างว่าคำไหนมันเป็นคำกริยาเหมือนคำว่าเตะ คำที่3ก็คือคำว่าซื้อนั่นเองนะคะเป็นคำกริยาดังนั้นนี่แหละคือคำที่เป็นคำชนิดเดียวกันกับคำที่ขีดเส้นใต้นะคะข้อที่17ก็จะตอบข้อ3นั่นเอง มาต่อกันที่ข้อ18นะคะข้อ18บอกว่าให้อ่านประโยคและตอบคำถามข้อ18ค่ะซึ่งประโยคก็จะให้มาตามนี้เลยเนาะทีนี้เราไปอ่านกันที่โจทย์กันก่อนโจทย์นะคะเขาบอกว่าคำว่าพันในข้อใดเป็นคำชนิดเดียวกับคำที่ขีดเส้นใต้ถูกไหมคำว่าพันในข้อใดทั้ง4ข้อนี้ เป็นคำชนิดเดียวกับคำที่ขีดเส้นใต้ซึ่งคำที่ขีดเส้นใต้อยู่ในประโยคค่ะเราก็ขึ้นไปดูกันก่อนว่าคำที่ขีดเส้นใต้คือคำว่าอะไรแล้วเป็นคำชนิดไหนเนาะโอเคดูกันที่อันนี้ค่ะประโยคบอกว่าพ่อแม่พาฉันไปเยี่ยมปู่กับย่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะพ่อแม่พาฉันไปเยี่ยมปู่กับย่าในช่วงเทศกาลสง กรานคำว่าไปกับคำว่าเยี่ยมเป็นคำชนิดเดียวกันนะคะ ก็คือเป็นคำอะไรเอ่ย ไปแสดงอาการไหม แล้วเยี่ยมคืออะไรคะ เยี่ยมคือสมมติมีคนป่วยอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปเยี่ยมใช่ไหมคะ เยี่ยมเยียนนะคะ อันนี้คือคำว่าเยี่ยม ซึ่งเขาทำหน้าที่เป็นคำอะไรคะ แสดงอาการ ดังนั้นคำว่าเยี่ยมเป็นคำอะไรเอ่ย เด็กๆจำได้ไหม แสดงอาการเขาเรียกว่าคำกริยานะคะ คำกริยานะ อ่ะโอเค มันคือคำกริยาค่ะ ดังนั้นเรามีหน้าที่ไปหาว่าคำว่าพันในข้อไหนเป็นพันที่เป็นคำกริยานั่นเองนะคะอ่ะประมาณนี้ ทีนี้เราไปดูกันที่ข้อที่1กันค่ะ ข้อที่1นะคะ เขาบอกว่าส้มหวานมีเงิน 1,000 บาท คำว่าพันใช่ไหม ส้มหวานมีเงิน 1,000 บาท พันเนี้ยหมายถึงแบงค์พันใช่ไหมคะ แล้วทีนี้คำว่าพันเนี่ยมันเป็นคำที่ใช้บอกจำนวน บอกจำนวนอะไร บอกจำนวนของเงินว่ามีเงิน1บาทไหม ไม่ เป็นหน่วยอะค่ะของเงินว่า 1,000 บาท ซึ่งพันไม่ได้เป็นส่วนของการแสดงอาการอะไรเลยเนาะ พันเนี้ยมันเป็นคำบอกจำนวน เขาก็เลยบอกว่าอันเนี้ย พันเนี้ยมันต้องเป็นคำอะไรเอ่ย คำวิเศษนะคะ เด็กๆ อันนี้ต้องเป็นคำวิเศษนะ วิเศษคือคำที่แบบเอาขยายหรือว่าบอกจำนวนได้นะคะ ซึ่งคำว่าพันเป็นคำบอกจำนวนก็เลยเป็นคำวิเศษ มันก็ยังไม่ใช่คำกริยา เราต้องหาพันที่เป็นคำกริยาค่ะ ข้อที่2 ส้มซ่าค่ะ มีเพื่อนชื่อพันและแพม ส้มซ่ามีเพื่อนชื่อพันและแพม เด็กๆเห็นไหม ก่อนคำว่าพันและแพมคือคำว่าอะไร ชื่อ ชื่อใช่ไหมคะ เพื่อนของส้มซ่าก็จะมีชื่อว่าพันแล้วก็แพม ดังนั้น เฮ้ย พันในที่นี้เป็นคำอะไรเอ่ย เป็นคำที่เป็นชื่อ ถ้าเป็นชื่อก็ต้องเป็นคำอะไรคะ ก็ต้องเป็นคำนามถูกไหม เพราะคำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อของคนสัตว์สิ่งของสถานที่นะคะ ถ้าเป็นชื่อเมื่อไหร่คือคำนาม อ่ะ ต่อไปค่ะ ส้มจี๊ดมีพ่อเป็นทหารยศนายพัน พันคำนี้มันมาคู่กันกับคำว่านายพัน โอเคนะ ส้มจี๊ดมีพ่อเป็นทหารยศนายพัน พันคำนี้ค่ะมาพร้อมกับคำว่านายพัน ซึ่งมันเป็นตำแหน่งทางราชการของเขา ก็จะเป็นคำนามนะคะ ไม่ได้แสดงอาการนะ กริยาต้องแสดงอาการการกระทำต่างๆของตัวประธานนะคะ อ่ะดู ทีนี้เหลือข้อ4 เอ้า เหลือข้อ4 หนูตอบได้เลยไหม หนูมาไว้ก่อน หนูใจเย็น แต่ไปดูข้อ4กันสิ เขาบอกว่าไง ส้มโอค่ะ ใช้ผ้าพันแผลให้แมวที่ถูกรถชน ถามว่าอันนี้เป็นคำกริยายังไงคะพี่ คำว่าพัน พันก็คือเป็นลักษณะเหมือนทุกคนนึกออกไหม ไส้กรอกพันเบคอนอะไรอย่างเงี้ย คือการที่เรามีผ้า สมมติเรามีผ้าใช่ไหมคะ เราก็จะนำมาพันพันพัน อันนี้คือลักษณะของคำว่าพันในความหมายของคำกริยาหรือว่าคำที่แสดงอาการ เหมือนส้มโอค่ะที่ใช้ผ้าไปพันแผล เคยเห็นไหมเวลาผ้าพันแผลนักมวยพันมืออะไรอย่างนี้ค่ะ นี่แหละคือลักษณะของคำว่าพันที่เป็นอะไรนะ เป็นกริยาเจอแล้วเนาะ ตอบได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่19ค่ะ อ่านประโยคแล้วตอบคำถามข้อ 19ถามดูโจทย์ก่อนเขาถามหาอะไร จากประโยคนะคะ มีคำนามจำนวนกี่คำ มีคำนามจำนวนกี่คำ เราจะนับคำนามกัน แต่ก่อนที่จะนับเราทวนอีกทีซิว่าคำนามเขาเอาไว้ทำไมนะ คำนามคือคำที่ใช้ทำอะไรเอ่ย เรียกชื่อค่ะ เรียก ชื่อ ของคน ของสัตว์ นะคะ ของอะไรได้อีก ของสิ่งของนะคะ สิ่งของ สถานที่ อาชีพได้ไหม ได้ ตำรวจทหาร พยาบาลได้หมดเลยนะคะ คืออาชีพอะไรก็ได้ ที่มันเป็นคำนามหรือว่าเป็นชื่อของสิ่งนั้นๆนั่นเองนะคะ ทีนี้ทุกคนหนูขึ้นไปดูที่ประโยคซิเขาบอกว่าไงคะ ไก่จิกหนอนอยู่ใต้ต้นไม้ ไก่จิกหนอนอยู่ใต้ต้นไม้ ดูซิว่าจะมีคำนามทั้งหมดกี่คำ บอกแล้วว่าคำนามเรียกชื่อคนและก็สัตว์ได้ เพราะฉะนั้นคำว่าไก่คำแรกเป็นอะไรคะ ไก่คำแรกเป็นชื่อสัตว์ถูกไหม ก็จะนับเป็นคำนามไหม นับเป็นคำนามนะคะ นับเป็นคำที่หนึ่งนะ ต่อไปจิกค่ะ จิกคืออะไร จิกคืออาการของไก่ที่เขาจะจิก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 แบบนี้ถูกไหมคะ ในเมื่อเขาเป็นอาการของไก่นั่นแปลว่านี่คือคำอะไรเอ่ย คำกริยาไม่ใช่คำนาม เพราะมันแสดงการกระทำของการจิกอยู่ถูกไหมคะ ต่อไปคำที่3คำว่าหนอน หนอนเป็นชื่อสัตว์ไหมคะเด็กๆ เป็นชื่อสัตว์เนาะหนอนเป็นชื่อสัตว์ค่ะ เพราะฉะนั้นนับเป็นคำนามไหม นับอีกหนึ่งคำนะ ปุ๊บ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็คำว่าอยู่ อยู่คือคำกริยาค่ะ ที่แสดงให้เห็นว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่ตรงนี้นะ ส่วนคำว่าใต้เป็นอะไร ใต้เป็นคำที่ใช้บอกสถานที่นะคะ เป็นบุพบทนะ บอกสถานที่ว่าอยู่บริเวณไหนของโลกใบนี้ อยู่ใต้ เอ๊ะ อยู่ใต้ทุกคนเห็นคำว่าอะไรต่อไป ต้นไม้ ต้นไม้เป็นพืชค่ะ แล้วการที่เราเรียกว่าต้นไม้มันเรียกชื่อไหม เรียกชื่อ คือไม่ใช่ว่าเราต้องเรียกว่าต้นอะไรสักอย่าง ต้นมะม่วง ต้นอะไรก็ว่าไป ไม่ใช่นะคะ แค่คำว่าต้นไม้คำเดียวก็เป็นคำนามได้ เพราะฉะนั้นพี่จะนับเป็นคำที่ 3 ดังนั้นในข้อที่ 19 นี้จากประโยคมีคำนามจำนวน 3 คำค่ะ ตอบตรงนี้ได้เลย คือคำว่าอะไรบ้างนะ ไก่ หนอน แล้วก็ต้นไม้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 20 กันแล้ว ให้อ่านประโยคเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆ แล้วก็ตอบคำถามข้อที่ 20 ค่ะ ข้อที่ 20 เขาถามหาอะไรก่อน เขาถามหาว่าข้อใดเป็นประโยคชนิดเดียวกับประโยคข้างต้น อันนี้ถามเรื่องชนิดของประโยค ทีนี้เด็กๆนึกออกไหมว่าประโยคมีชนิดไหนบ้างที่ตัวเองได้เรียนมา จำได้ไหมคะ เฮ้ย นึกออกไหม ก็จะมีเป็นประโยคอะไรบ้างคะ หนึ่งเลย พี่ขึ้นให้ว่าบอกเล่า ก็คือเป็นประโยคที่แจ้งให้ทราบเฉยๆใช่ไหมคะ เรียกว่าประโยคบอกเล่า ถ้ามีคำว่าไม่ล่ะ ในกรณีที่มีคำว่าไม่เขาเรียกว่าประโยคอะไรคะ ประโยคปฏิเสธ ถูกไหมคะ ประโยคปฏิเสธเนาะ ต่อไปพวกที่ต้องการคำถาม ถามให้ตอบหน่อยซิ ตอบฉันมา เขาเรียกว่าคำถาม ประโยคคำถาม ต่อไปค่ะ มีคำถามก็จะมีอีกคำหนึ่งก็คือประโยคคำสั่งนะคะ คำสั่งเนี่ยจะมาควบคู่กับประโยคขอร้องนะคะ นี่ ก็จะมีประมาณนี้หลักๆเนาะ แต่ว่าถ้าจะให้ออกจริงๆออกบ่อยๆนะคะ ก็จะมี3แบบนี้ที่เด็กๆควรจะแยกประเภทออกได้ว่าบอกเล่าคืออะไร บอกเล่าคือเล่าเรื่องราวเฉยๆ แจ้งให้ทราบเฉยๆ อย่างเช่นเราบอกว่าวันนี้ฉันกินก๋วยเตี๋ยว เราบอกเพื่อนเฉยๆ เพื่อนตอบกลับมาวันนี้ฉันกินข้าวผัด อันนี้คือลักษณะของประโยคบอกเล่า ถ้าเป็นปฏิเสธคืออะไรนะคะ หนูจะเจอคำว่าไม่ค่ะ ไม่ ไม่ไป ไม่เอา ไม่ดี ไม่ถูก ไม่ทำ ไม่ชอบ ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือประโยคปฏิเสธใช่ไหมคะ ต่อไปประโยคคำถามก็จะมีอะไรเอ่ย พวกที่มีคำว่าใครค่ะ ใคร ทำอะไร ทำอะไรนะคะ ที่ไหน ใช่ไหม ที่ไหนก็คือถามหาสถานที่นะคะ เมื่อไหร่ ถามหาเวลา อย่างไร เท่าไหร่ ทำไม แบบนี้นะคะ นี่คือคำถามเนาะ ทีนี้เราขึ้นมาดูก่อน เพราะเขาให้หาว่าประโยคไหนมันคือชนิดเดียวกันกับประโยคนี้ แล้วทีนี้ประโยคนี้คืออะไรคะ อ่านพร้อมกันเป็น ฉันเดินไปโรงเรียน ฉันเดินไปโรงเรียน แจ้งให้ทราบเฉยๆ แจ้งให้ทราบเฉยๆว่าฉันเนี่ยไปโรงเรียนด้วยการเดิน เพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะของประโยคบอกเล่า โอเคไหมคะ นี่คือประโยคบอกเล่า เจอคำว่าไม่ไหม ไม่เจอ ใช่ไหมคะ เจอคำที่เป็นคำถามไหม ไม่เจอ ง่ายๆเลย มันก็คือประโยคบอกเล่าธรรมดานั่นแหละนะคะ ทุกคนไม่ต้องซีเรียสนะ ต่อไปเรามาดูซิว่า4ประโยคนี้อันไหนจะเป็นประโยคบอกเล่า อันที่1ค่ะ แม่แต่งตัวสวยทุกวัน แจ้งให้ทราบไหม แม่แต่งตัวสวยทุกวันเลย แปลว่านี่คือประโยคบอกเล่าค่ะ แจ้งให้ทราบเฉยๆเนาะ บอกเล่า ต่อไปค่ะ ฉันไม่กินทุเรียน หนูเจอคำว่าอะไรคะ หนูเจอคำว่าไม่ค่ะ คำว่าไม่บอกแล้ว ถ้าเจอแปลว่าเป็นประโยคอะไรเอ่ย ปฏิเสธ ใช่ไหมคะ ปฏิเสธ หนูเจอคำว่าไม่ก็เลยเป็นประโยคปฏิเสธค่ะ ต่อไป ทำไมเธอถึงมาสาย เจอก้อนหนึ่งคำว่าอะไรคะ คำว่าทำไม ทำไมเธอถึงมาสายนี่คือประโยคคำถาม เพราะเขาต้องการคำตอบใช่ไหม เราไปสายเพื่อนถาม เฮ้ย ทำไมเธอมาสายอ่ะ เฮ้ย ทำไมมาโรงเรียนสายจังวันนี้ อย่างเงี้ย นี่คือคำถาม ถูกไหมคะ ต่อไปที่4ค่ะ เพราะอะไรเธอจึงชอบฉัน เพราะอะไรถามหาเหตุผลว่าเพราะอะไรทำไมเธอจึงชอบฉัน เป็นประโยคคำถามแบบนี้เห็นไหมดังนั้นเราก็จะได้คำตอบค่ะว่าประโยคที่เป็นประโยคบอกเล่าเหมือนกับฉันเดินไปโรงเรียนคือข้อที่ 1 นั่นเองนะคะ แม่แต่งตัวสวยทุกวันนี่แหละนะคะ คือแจ้งให้ทราบเฉยๆเลยเนาะอ่ะโอเค วันนี้อีก 5 ข้อก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ไว้กลับมาติดตามต่อในข้อที่ 21 ใน EP ต่อไป อย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe รอไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย